สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ ได้มาแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สิ้นสุดการรอคอยว่าสั่น โอ้ย หลายท่านหลายคนก็ทาอองลองอองลองอยู่นะคะเซียนซองนัดแล้วนัดอีกว่าสั่น <laughs> คือนานว่านำเสนอให้แม่เบิ่งแท้คือแม่หาคลิปบ่เจอว่าสั่น สำหรับ สูตรไม่มีโผล่ของพ่อเมืองกาญนะคะ เลขดับบนล่างนะคะ ของพ่อเมืองกาญเนาะหลายท่านหลายคนก็รอคอยนะคะเมื่อนี้นะคะ ได้โอกาสแล้วคุณพ่อคุณแม่ ว่างแล้วนะคะ ได้โอกาสดีเลิกงามย่ามดีค่ะค่ะ มานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิงแล้วนะคะอ่า ก่อนจะไปเบิง งวดใหม่ เบิงงวดเก่าก่อนคุณพ่อคุณแม่ อุ้ยพ่อปล่อยมานะคะ เป็นงวดแรกนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิงแต่ที่จริงแล้วนะคะพ่อเมืองกาญนี่เพิ่นแอบสุ่มเฮ็ดสูตรเนี่ย มาโดนแล้วนะคะ แล้วมันเอาอยู่นะคะ เพิ่นก็เลยตัดสินใจนะคะ ปล่อยออกมาในงวดเมื่อกี้เนาะงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะนี่ สูตรนี้ก็คือสูตรเลขไม่มีโผล่ บนล่างว่าสั่น นี่เนาะงวดเก่าเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็พร้อมบอกพร้อมว่า ไม่ต้องแทงว่าสั่นในเนี่ย ไม่ต้องซื้อดอกเสียเงินถิ่มว่าสั่นพอเมืองกาญว่า สองเจ็ดเจ็ดสอง แปดสามสามแปด เก้าสี่สี่เก้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า หนึ่งหกหกหนึ่ง เอาอยู่อีหลีคุณบอกคุณแม่บอมมาเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ โอ้ถือว่าสูตรนี้นี่ เข้าท่านะคะ ประหยัดงบได้หลายค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เนาะ หลายท่านหลายคนที่เห็นคลิปนะคะ เอาไปซอยประหยัดงบเสื้อพอในงวดแรกเลยเพราะว่าชื่อเสียงของเอ่อพ่อเมืองกาญนี่ เพิ่นให้เลขดับตรงล่างมาทุกๆงวดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอาอยู่อยู่ตลอดนะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนก็เชื่อในฝีมือพ่องวดเมื่อกี้นะคะก็เอาสูตรบ่มีพอนี่ ไปดับบนน้ำโตกลับพร้อมนะคะซอยประหยัดงบได้หลายคุณพ่อคุณแม่ อ่าแล้วก็เลยนะคะ มี เอฟ ซี ล่อค่อยสันดี วางงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหก นี้ ได้มาไปละเซียนซอง แม่ทาอยู่ดีนะคะ โตได้แน่ที่อ่าพ่อเมืองกาญบอกว่าสิบ่มีโพในงวดนี้นะคะ ได้มาแล้วคือจังทีเซียนซองบอกนะคะ ตั้งแต่เมื่อก่อนนะคุณพ่อแม่ <laughs> แต่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ห่วงแต่มีเวลาอีหลีค่ะ มื้อนี้กะเพิ่งกลับมาจากงานบวชนาบุญผ้ารวยเนาะผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดนะคะก็น่าจะเห็นอยู่นะคะร่วมงานบวชนาบุญผ้ารวยนะคะกะเพิ่งกลับมาฮอดบ้านก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งตอนนี้ล่ะค่ะ อ่า อ่ะถ้ามาเบิ่งสำหรับ เลขไม่มีโผล่นะคะประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกที่จะถึงนี้นะคะ ตัวเลขที่เซียนซองจะอ่านต่อจากนี้นะคะ ทั้งตัวกลับนะคะแล้วก็บนล่างนะคะสูตรเลขบ่มีโผล่นี่ทั้งบนทั้งล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ งวดนี้ให้มาหลายหางพร้อมคุณพ่อคุณแม่ คิดว่าซอยประหยัดงบได้ คักเติบนะคะ ตัวที่พ่อเมืองกาญบอกว่าจะไม่มีโผล่บนล่างในงวดนี้นะคะก็มีสามเจ็ดเจ็ดสาม สี่แปดแปดสี่ ห้าเก้าเก้าห้า หกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดสองสองแปด เก้าสาม สามเก้า ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ หนึ่งห้า ห้าหนึ่งค่ะ มีแต่ตัวงามๆ โอ้ยคุณพ่อคุณแม่สิตัดใจได้บ่น้อ <laughs> งามอีหลีคุณพ่อคุณแม่มีแต่ตัวงามๆเลยนะคะ ยังมีตัวที่เซียนซองคิดว่าสิหยิบสิจับในงวดวันที่สามสิบเอ็ดอยู่นะคะตอนนี้แต่พอมาเห็นสูตรของพ่อเมืองกาญแล้ว คิดว่าเซียนซองคิดว่าจิต้องตัดใจแล้วนะคะ อ่ะ นี่นะคะที่เซียนซองอ่านไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ สำหรับเลขไม่มีโผล่นะคะประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะเซียนซองจะเขียนได้โตตรงเนาะแต่ว่าที่อ่านไปก็มีโตกลับนำนะคะก็คือคู่ในนี่นะคะเลขในนี่ก็คือทั้งไปทั้งกลับแล้วก็ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะทั้งไปทั้งกลับทั้งบนทั้งล่างนะคะ มีสามเจ็ดเจ็ดสาม สี่แปดแปดสี่ ห้าเก้าเก้าห้า หกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดสองสองแปด เก้าสามสามเก้า ศูนย์สี่สี่ศูนย์ หนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะ นี่อะแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ โงามคักงามแน่ งามปันได พ่อเมืองกาญบอกว่ากะบ่ควรไปแตะเด้อว่าสั่น ในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกนี่ โตงามๆนี่ละ อันตรายนะคะพ่อเมืองกาญฝากมาเตือนนะคะ แต่ถ้าผู้ใดคิดว่า เลขสูตรบ่มีโพของพ่อเมืองกาญงวดนี้จะเอาบ่อยู่คุณพ่อคุณแม่ก็หยิบกระจับได้คือกันนะคะใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังนะคะและก็ตัดสินใจดีๆนะคะ อีหยังก็เกิดขึ้นได้นะคะงวดเมื่อกี้เลขพ่ออาจจะเอาอยู่นะคะหรืองวดนี้ อาจจะอยู่หรืออาจจะบ่อยู่ก็เกิดขึ้นได้เบิดทั้งสองอย่างนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ลองวิเคราะห์เบิ่งเนาะพิจารณาเบิ่งดีๆนะคะ แต่ถ้าผู้ใดนะคะที่เชื่อในฝีมือ ของพ่อนะคะก็เอาไปใส่ให้เกิดประโยชน์คุณพ่อคุณแม่ โอ้ยหลายหางมีจักหางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มีเก้าหาง ไปกลับอีกเก้าสองสิบแปด พูน่ะ สิบแปดโตคุณบอกคุณแม่ทั้งบนทั้งล่างเอา โอ้ย อะชัดเจนและอาโชอีกจักรอบนึงนะคะเพื่อคุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนที่จดตามนะอาจจะจดบ่ทันนะคะ นี่ สามเจ็ดเจ็ดสามสี่แปดแปดสี่ ห้าเก้าเก้าห้าหกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดสองสองแปดเก้าสามสามเก้าศูนย์สี่สี่ศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่ง บนล่าง นะคะ ชัดเจนนะคะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะกะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่คุณพ่อคุณแม่เนาะเอาไปซอยตัดสินใจนะคะเอาไปประกอบการตัดสินใจซอยในการ ช่วยลดต้นทุนนะคะแล้วก็สิได้ เบิ่งแนวทางออกว่างวดนี้นะคะเป็นตาตัดตัวใดออกเนาะฮะชัดเจนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเลขไม่มีโพนะคะจากพ่อเมืองกาญเนาะเซียนสองก็นำเสนอให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่คอยรับชมรับฟังคลิปนะคะคอยกดไลค์กดแชร์นะคะกดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครกับฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้ได้เลยค่ะแนวทางดีๆแน่นอนนะคะบุญนำโชคนะคะกำลังไปหาให้อยู่ว่าสั่นตอนนี้ ต้องล่อลุ้นกันต้องล่อเบิงนะคะว่าจะเป็นแนวทางของผู้ใดเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ